อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม Androidstudio นะครับ เพื่อการเขียน app android นั่นเอง ก็คือตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยต้องดาวน์โหลดมาก่อนครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ JDK ครับสำหรับตัวติดตั้งแผ่นแล้วก็ใช้งาน androidstudio นั่นเองครับ ที่ดาวน์โหลดครับให้เข้าไปที่ Google ครับพิมพ์พิมพ์ androidstudio ครับ แล้วก็คลิกเข้าเว็บนี้คลิกดาวน์โหลดครับ แล้วก็คลิกถูกตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ก็ถึงจะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ติดตั้งไปเลยครับ ติดตั้งไปแล้วก็ยังเข้าไม่ได้ครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้แต่ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องกำหนดแพทโหลด Java ให้มันติดตั้ง Java ให้มันก่อน อ่า คราวนี้เราต้องมาโหลด Java กันครับ JDK ดาวน์โหลดครับพิมพ์ JDK ดาวน์โหลด แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็เข้ามาเลือกมันจะมีสองอัน เลือก Java ดาวน์โหลดนี่ แล้วก็ติ๊กยอมรับตรงนี้ครับเพื่อที่จะดาวน์โหลด ของผมจะเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ผมก็จะจะดาวน์โหลดตัวนี้ ถ้าของใครเป็นอ่าแปดสิบหก หรือ สามสิบสอง อะไรก็เลือกกันเอาเองครับ เข้าดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ ก็กดติดตั้งเข้าไปครับ ของผมเนี่ย JDK ตัวเนี้ยผมได้ติดตั้งเอาไว้ใน ไดรฟ์ C Program Files แล้วก็ Java ก็คือตัวนี้ครับ JDK นี่ครับ หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ นะครับ คราวนี้เราจะมาเช็คว่าเออมันได้ติดตั้งจริงหรือเปล่าครับ เราต้องวิธีการเช็คตรวจสอบเนี่ยพิมพ์ start นะแล้วก็เข้าไปที่ช่องตรงนี้นะฮะพิมพ์ cd cmd ก็ตอนนี้ จะได้หน้าตาอ่าตัวนี้ขึ้นมาครับ จอดำๆแบบนี้ ให้พิมพ์ Java ครับ version แล้วก็ enter ทีหนึ่งมันจะบอกเลยว่า Java version ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหน ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าติดตั้งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็ยังเปิดใช้งานไม่ได้อยู่ดี เราต้องไปกำหนด Java Home ให้มันก่อน Java Home ในเครื่องก่อนนะฮะ ก็คือเข้าไปที่คลิกขวาที่โบอ่าคลิกขวาที่ My Computer ครับ ก็เลือก Property นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Advanced System Setting ฮะ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ ช่องนี้ครับสังเกตช่องนี้ ให้ทำตามผมเลยฮะ ตอนนี้คือผมทำมาแล้วนะฮะ ให้กด new ครับ ข้างบนนี้พิมพ์ตามผมนะครับ Java underscore home นะฮะ อันที่สองอ่าถ้าไม่รู้จริง ง่ายๆเลยให้เข้าไปตรวจสอบเหมือนเดิมฮะ ว่าที่เราติดตั้งมันอยู่ที่ไหน ของผมนี่มันจะอยู่ที่ ไดรฟ์ C Program Files แล้วก็ Java แล้วก็ เอส ดี เอส ดี J เอ่อ JDK ตัวนี้ฮะ ของผมจะเป็นตัวนี้ฮะ ให้เข้าไปที่ ที่อยู่ของมัน นี่ฮะ ที่อยู่ของมัน แล้วก็ก๊อปมาเลยฮะ ง่าย แล้วก็ชัวร์ฮะ ก๊อปมาวาง นี่ฮะ แล้วกดโอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็โอเคไป คราวนี้มันก็จะเปิดใช้งาน โปรแกรม Androidstudio ได้แล้ว คราวนี้เราก็เปิดเข้าไป ซึ่งผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือมันก็ไม่มีปัญหา ถ้าทำตามผมเนี่ยมันก็จะได้ เสร็จแล้วเนี่ย พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่คนที่ติดตั้งครั้งแรกเนี่ย มันจะมี error เพราะว่ามันจะให้ดาวน์โหลด อ่า อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือดาวน์โหลด SDK นั่นเอง ก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าดาวน์โหลด SDK ขึ้นมา แล้วมันจะบอกคุณว่าในเครื่องคุณเนี่ย ตอนนี้ต้องติดตั้งอะไรบ้าง ของผมติดตั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ไม่ต้องติดตั้งอะไรละ มันจะให้ติดตั้งแต่อะไรไม่รู้เนี่ย แพลตฟอร์มของ Android ผมก็ยังไม่ติดตั้งครับ เพราะว่าของผมใช้งานตรงนี้ได้อยู่ปกติแล้ว แต่สำหรับคนที่ใช้งานไม่ได้ให้ติดตั้งก่อนฮะ ให้กด install ไปเลย แล้วมันจะมีให้ติ๊กถูก ยอมรับอะไรก็ติ๊กถูกไป ใช้เวลานานพอสมควรครับ ติดตั้งตรงนี้ คือติดตั้งให้หมดเลยเนี่ยติดตั้งที่ที่ติ๊กถูกเนี่ยคือติดตั้งให้หมดเลย แล้วถึงจะใช้งานได้ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Androidstudio ที่พร้อมเขียนแล้ว อาจจะต้องปิดแล้วเปิดใหม่ครับ ถ้าติดตั้งเสร็จแล้ว ปิดแล้วเข้ามาใหม่ อ่า ตอนนี้มันที่มันเด้งขึ้นมานี้มันคือ เอ่อ บอกเทคนิคบอกปุ่มลัดโปะบอกอ่าอะไรต่างๆ ก็ไม่มีอะไรครับปิดขึ้นไป ปิดลงไป อ่า ก็ถ้าได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก็แสดงว่าโอเคละ พร้อมแล้วสำหรับการเขียนแอป Android นั่นเอง ใครที่ทำตามผมเนี่ย อ่า ต้อง ต้องทำตามทุกอย่างเลยครับ ก็จะได้แบบนี้ครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดู ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะมาสร้างแอปแรกของเรากันดีกว่า ให้ไปที่ไฟล์ New แล้วก็ New Project ครับ ก็ส่วนชื่อแอปตรงนี้ก็ใส่ไปตามต้องการครับ ตรงนี้ก็ใส่ไปตามต้องการ เป็นชื่อแอปหรือเป็นชื่อบริษัทหรือว่าเป็นชื่อโปรเจกต์อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ next ครับ แล้วก็ next ครับ ให้เลือก Blank Activity นะครับ แล้วก็ next ครับ กด finish มันก็จะโหลดสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะสร้างโปรเจกต์ให้เราขึ้นมาใหม่ เป็นแอปของเรานะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย มันก็จะมี Hello มาให้นะครับ เป็น text view ตัวหนึ่งมาให้ แล้วก็ส่วน Java Code มันก็จะเป็น main activity มาให้ครับ กับ activity main เอ็กซ์ เอ็ม แอล สองอันนี้จะควบคู่กัน มาดูโค้ดคร่าวๆครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างสำหรับค่า standard ค่าเริ่มต้นของมัน มันก็จะมีตามนี้มีเมนูอ่ามีก็คือเมนูตัวนี้มันจะมีข้างบนเวลาเรากดเนี่ยมันเป็นคำสั่งเมนูนั่นเอง แต่มันเป็นแค่ standard ครับ มันไม่ได้สมบูรณ์อะไร เป็นแค่ standard เริ่มต้นเราอาจจะไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็ลบทิ้งไปก็ได้ถ้าเราไม่ใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าก่อนจะเขียนแอปเนี่ย เราต้องมีหน้าตาแอปเป็นยังไง ปุ่มอยู่ตรงไหน ข้อความอะไรบ้าง รูปภาพให้ร่างในเศษกระดาษก่อนนะครับ หน้าตาแอปเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยมาออกแบบกัน อันนี้หน้านี้คือหน้าออกแบบหน้าตาแอปเรานะครับ ว่าจะให้เป็นยังไง ใส่ button ก็คือปุ่มใส่ image เข้าไป สมมุตินะฮะ หรือจะเป็นการเขียนโค้ดเข้าไปก็ได้ ถ้าไม่เขียนก็คือใช้วิธีการลากแบบเมื่อกี้ แต่ถ้าเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็นดีไซน์แล้วเปลี่ยนเป็น text มันจะเป็นข้อความเป็นโค้ด เอ็กซ์ เอ็ม แอล นั่นเอง พิมพ์เข้าไปได้ครับลองนั้นนะ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อน แล้วต่อไปนี่ผมก็จะมารันแอปพลิเคชันให้ดูกันนะครับปกติเนี่ย ส่วนใหญ่ที่รันแอปพลิเคชันเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้รันกับมือถือนะครับ ซึ่งเอามือถือเนี่ยเสียบเข้ากับพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับ แล้วก็กดรัน แต่คราวนี้คือผมจะทดสอบในมอนิเตอร์ให้ให้ดูกันนะ ก็คือตัวนี้ ผมจะสร้างมอนิเตอร์ขึ้นมาเพื่อจำลองแล้วก็จะได้เห็นกันได้ง่าย ๆ ครับอ่าของผมจะเป็นตัวนี้มาแล้ว นี่คือมือถือของผมนี่ เป็นรุ่นไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับ ให้มันโหลดสักครู่เนี่ย เพราะว่าถ้าใช้งานจริงๆ ต้องรันในมือถืออยู่แล้ว เพื่อเช็คการใช้งานจริงนะแล้วก็เช็ค error อะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นการแค่จำลองเฉยๆปกติอันดับแรกเนี่ย อ่ะ เริ่มมาแล้วสำหรับผมเนี่ย อันดับแรกเลยผมจะไปตั้งตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวนี้นี้ อ่า เวอร์ชัน SDK เวอร์ชัน min SDK เวอร์ชันตัวนี้กับ Target SDK เวอร์ชันผมจะตั้งตรงนี้ก่อน ก็คือตัวนี้ก็คือเอ่อสามารถติดตั้งนะครับใช้งานกับ Android เอ พี เค รุ่นไหนได้บ้าง อย่างตัวนี้มันเป็น ยี่สิบเอ็ด ก็คือพูดง่ายๆเลยอันนี้มันคือน้อยสุด ยี่สิบเอ็ด มากสุด ยี่สิบสอง หมายถึงว่า ก็คือน้อยสุดเนี่ย ติดตั้งขออติดตั้งเวอร์ชัน Android เอ พี เค ที่เป็นเอ่อ A เอ พี ไอ อ่า ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็ เอ พี ไอ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือหมายความว่า Android เวอร์ชันสักประมาณ สี่จุดสี่ หรือว่า สี่ จุดอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะฉะนั้น สี่จุดศูนย์ มันจะติดตั้งไม่ได้ ผมจะทำการให้มันติดตั้งตั้งแต่เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป ถึงเวอร์ชัน เอ่อ เอ พี เค ยี่สิบสอง นี่อาจจะเป็นเวอร์ชัน ห้า หก เจ็ด นั่นแหละครับ ก็คือสูงสุดเนี่ยมันคือ ยี่สิบสอง นะเดี๋ยวติดตั้งตัวนี้ จะไม่เปลี่ยนก็ได้นะ แต่เวลารันเอาอ่ามือถือที่เป็นอ่า Android version เวอร์ชันที่ สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันจะเป็น เอ พี ไอ สิบเก้า นะ แต่อันนี้เราตั้งไว้ ยี่สิบเอ็ด มันจะรันไม่ได้ เราต้องรัน เราต้องใส่ให้มันต่ำกว่า หรือใส่ให้มันตรงกัน มันก็จะรันได้ ก็คือจะรันได้ตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปเลยนั่นเอง ง่ายๆ หรือไม่ต้องทำก็ได้ครับ อ่าของผมพร้อมละ หน้าตาก็จะเหมือนมือถือทั่วไปครับก็เข้ามามันก็จะมีเมนูต่างๆ อันนี้พร้อมรันละ เดี๋ยวผมจะรันละ อ่า คราวนี้ผมจะรันแล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้ครับ มันจะเป็นรูป อ่า เพย์นะครับสามเหลี่ยมสีเขียว แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นแอปอะไร ปกติแล้วถ้าถ้าเราใช้งานหน้านี้อยู่มันก็จะเป็นแอปโปรเจกต์ของเรานี่เองเผื่อบางคนเขียนหลายแอปอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้ก็รันได้เลยกดรันเลยครับ มันก็จะทำการประมวลผล สักครู่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาถามว่าต้องการรันกับ อะไร ตรงเนี้ยคือผมไม่ได้เสียบ มือถือนี่ มันก็จะขึ้นเป็น อ่า มอนิเตอร์ ที่ผมพร้อมใช้งานอยู่ ผมก็จะรันตัวนี้เลยก็กดไปเลย นะแล้วรอสักครู่ครับ นะครับ มาแล้วครับ สังเกตแอปพลิเคชันมาแล้วตัวนี้ แล้วมันจะเปิดขึ้นมา เห็นไหมครับ มันก็จะได้หน้าตา เรียบร้อยครับ อันนี้ก็สมบูรณ์แล้วสำหรับการรันแอปพลิเคชัน เพื่อการใช้งานครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปครับว่า จะสอนเกี่ยวกับอะไร ในการเขียนแอปพลิเคชันใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ